สำหรับกรณีที่มูลนิธิขอบฟ้ากว้างที่ จัดกิจกรรมวันนี้นะครับที่เป็นตลาดเชิงของสินค้าในเชิงวัฒนธรรมที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนแล้วก็เป็นกิจกรรมหลักนะครับของทางมูลนิธิขอบฟ้ากว้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชิมขนมจิบชาแล้วก็ชมผ้าปักเนี่ยผมคิดว่าทั้งสามส่วนนี้ครับต้อง สร้างบรรยากาศที่ทำให้บรรยากาศของการชิมขนมแล้วก็จิบชานั้นเนี่ยมันร่มรื่นนะครับได้บรรยากาศของ ความสุขนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่จะมาเรียกว่าสนับสนุนเนี่ยที่เป็นแกนนำหรือเป็นสมาชิกเนี่ยเขามาอยู่แล้ว แต่ว่าทำอย่างไรที่จะทำให้คนนอกเนี่ยเขาสนใจมาด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนตรงนี้ ทั้งบรรยากาศของสถานที่ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในกึ่งป่าละแต่ทำอย่างไรที่จะทำให้ร่มรื่นกว่านี้อันนี้อาจจะต้องคิดให้มากขึ้นอีกนิดหนึ่ง นะครับมีจุดที่นั่ง ที่เป็น กึ่งถาวรหรือถาวร มากขึ้นได้ไหมนะครับแล้วก็อยู่ในบรรยากาศที่เราเห็นอัตลักษณ์ที่เรียกว่าเป็นจุดเด่นของที่นี่เช่นผ้าปัก นะครับหรือขนมนั้นเนี่ยถ้ามีกิจกรรมสาธิต ผ้าปักถ้ามีกิจกรรมสาธิตอาจจะอยู่ในร่มก็ได้หรืออาจจะอยู่ในบริเวณก็ได้แต่จะทำให้ ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมเยียนเนี่ยไม่ได้แค่มานั่งชม แต่เขาสามารถซึมซับบรรยากาศและก็ขณะเดียวกันสนับสนุนสินค้าของเราได้ ตลาดวัฒนธรรมสิ่งที่สำคัญเนี่ย เขาต้องทำความเข้าใจแล้วเห็นคุณค่าของเราก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย ฝีมือของงานผู้พิการ ของผู้สูงอายุของเด็กพิเศษเหล่านี้เราอยากเห็นกิจกรรมสาธิต หรือเห็นเรื่องเล่าเรื่องราวเหล่านี้มากขึ้น นะครับแต่ตอนนี้วันนี้ผมมาเห็นเนี่ยแนวโน้มดีมากขึ้นเมื่อเทียบกับรอบที่แล้วแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือว่า เราต้องเอาบทเรียนทุกครั้งเนี่ยมาทบทวนว่ามันสอดคล้องกันแล้วหรือยัง ขณะเดียวกันในเชิงองค์กรนะครับก็ฝากความคิดนะครับว่ากรรมการเนี่ยมีวิสัยทัศน์นะมีจิตอาสานะแต่ทำยังไงที่จะทำให้องค์กรหรือคณะกรรมการเนี่ยมองในเชิงทิศทางที่ยั่งยืนเช่น อาจจะมองในเรื่องของ การส่งเสริมเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคม ซึ่งเมื่อจดทะเบียนแล้วเนี่ยภายใต้มูลนิธินะครับจดมาเป็นบริษัทวิสาหกิจเพื่อสังคมนั้นเนี่ยจะได้ลดหย่อนภาษี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ที่สำคัญก็คือว่าความคิดตรงนี้กรรมการต้องเห็นชัดช่วงลงก่อนมีแผนธุรกิจด้วยเพราะฉะนั้นแผนธุรกิจเนี่ย แผนที่เราจะทำในเรื่องของตัวสินค้าของชุมชนนั้นเนี่ยจะต่อยอดยังไงจะลงทุนอะไรและขณะเดียวกันเนี่ยจะทำยังไงให้คนรู้จักมากขึ้น งานโซเชียลมีเดีย อาจจะต้องทำในเรื่องของเชิงรุกอาจจะต้องมี น้องๆหรือผู้พิการหรือใครเนี่ยมาช่วยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ นะครับมาเล่าเรื่องนะครับและขณะเดียวกันเพจโซเชียลมีเดียต่างๆนั้นเนี่ยก็มีคนที่จะมาคอยติดตามว่าถ้าเราจะขายของบนออนไลน์ ใครสั่งซื้อ
เสียงปรบมือให้กับ
เราจะทำระบบการตลาดแบบนี้อย่างต่อเนื่องได้อย่างไร
น้อง
นะครับวิธีคิดในเรื่องเหล่านี้ครับ
ก็คนแรกครับชื่ออะไร
สตสให้กำลังใจแล้วก็จริงๆเรามีวิทยากรมาช่วยได้นะครับแล้วก็อยากให้ ในส่วนตรงนี้ลองศึกษาจากสิ่งที่ ภาคีเครือข่ายที่สตสสนับสนุนเนี่ยก็มีบทเรียนตรงนี้เข้ามาร่วมทำงาน ในขอนแก่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ส
ก็
สาวัตถี
วันนี้นะครับ
นะครับ ที่เทศบาลนครขอนแก่น
นี้ ก็
เรามีคณะทำงานแล้วก็เครือข่ายทั้งนักวิชาการและก็คนทำงาน
ที่ได้ไปร่วม ที่จริงได้หลายจาก ที่ประทับใจ
ชุมชน คิดว่าจะมาช่วยช่วยในพื้นที่ท่าพระของมูลนิธิขอบฟ้ากว้างได้ก็ขออนุญาตให้กำลังใจ
ก็คือเราได้ไป ที่
หมายของเราก็คือ เราเป็นชุมชนของ ผู้ปกครองบุคคลพิเศษเนาะก็มีอาชีพมีชิ้นงานนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันนะเราก็ร่วมทำงานกับกลุ่มเครือข่ายคนพิการเราก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่ทำงานปักผ้าอยู่ที่เป็นผู้อาวุโสในชุมชนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันมีชิ้นงานมีอะไรแล้วเนี่ยมันก็ควรที่จะมีตลาดขยายแล้วบังเอิญว่าถ้าเราจะทำตลาดขายเฉพาะผ้าปักก็คงจะเป็นไปไม่ได้เพราะความเป็นอยู่ของชุมชนตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันที่เราคลุกคลีอยู่กับเขาเราก็เลยคิดว่าถ้าจะมีตลาด เออที่เป็นเดือนละครั้งพอได้คึกคักแล้วก็มีงานคราฟต์ของชุมชนเป็นสีสัน แล้วก็มีเออ เขาก็ได้ปักผ้าตลอดเงี้ยแล้วก็งานคราฟต์อื่นๆด้วยแล้วก็คนที่ขายอาหารฝีมือดีหลายคนที่อยู่ตรงเนี้ยก็จะได้แทนที่จะได้ขายตอนเย็นอย่างเดียวอย่างน้อยๆเดือนละครั้งก็มามาเจอกันที่นี่ก็จะได้รับออเดอร์มีการสั่งเพิ่มเติม จากที่ฝีมือที่เขาที่คนเข้ามาชิมมาชมนะก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยมันมัน มันช่วย เรียกว่าอะไรอะช่วยต่อลมหายใจนะทำให้มันมีชีวิตชีวาเพราะว่าแถวนี้เขาไม่มีตลาดแบบนี้มันก็จะดูคึกคักมีคนในเมืองมานอกเหนือจากพี่น้องชุมชนที่เคยซื้อกันเป็นประจำนะนี่ก็เป็นเป้าหมายของการขยายช่วยให้ บุคคลพิเศษให้พ่อแม่เขามีรายได้ให้ชุมชนอยู่ด้วยกันได้ให้ชุมชนเข้าใจเราแล้วเราเองก็ได้เปิดเข้าหาชุมชนด้วยตรงนี้ก็เป็นหลัก เราก็คิดจะเริ่มต้นเราเอาเดือนละครั้งก่อนเพราะเราก็กลัวจะไม่ไหวนะก็เริ่มแรกก็จะมีกองทุนสนับสนุนจากทาง งานของสาวัตถีนะคะที่ที่ต่อยอดมาของชุมชนสาวัตถีเนี่ยเขาก็ทำจนแข็งแรงแล้วเขาก็จะมาเป็นพี่เลี้ยงเราในการทำตลาดชุมชน ครั้งนี้จริงๆก็ถือว่าซ้อมค่ะเป็นการเปิดเลยว่าถือว่าซ้อมว่ามันควรจะเป็นยังไงจัดเวลานี้แล้วเนี่ยมันโอเคไหมฟังเสียงสะท้อนดูก่อนหรือจะขยับไปเป็นตอนเย็นหรือตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะ ลองลองทำดูสองสามครั้งแล้วก็อาจจะเป็นรูปแบบที่ตายตัวแต่ตลาดตรงนี้มันจะค่อนข้างจะยั่งยืนที่เราโฆษณาใช้เวลาโฆษณาจริงๆก็ประมาณอาทิตย์เดียวก็มีผู้คนให้ความสนใจเข้ามาเยอะกับเครือข่ายหน่วยงานที่เข้ามาช่วย เขาเองเขาก็อยากจะมีมีส่วนร่วมกับชุมชน
ความรู้สึกที่ได้มาเที่ยวงานของของของมูลนิธิอย่างนี้นะคะมีความรู้สึกว่ามันมีความเป็น ธรรมชาติ มีความเป็น ย้อนย้อนย้อนยุค ย้อนยุคในมุมของ ฝีมือการทำ ผลิตภัณฑ์นะคะผลิตภัณฑ์ไทยๆอ่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจ แล้วก็บรรยากาศที่เป็นบรรยากาศที่สงบ ร่มรื่นน่ามาเที่ยวมากค่ะ